เกษตร ห้าจุดศูนย์ กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
เกษตร ห้าจุดศูนย์ กับปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกวันนี้นะคะ เรามีเรื่องราวที่เกี่ยวกับเกษตร ห้าจุดศูนย์ และเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาฝากเกษตรกรอีกเช่นเคยค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นสำคัญก็คือการจัดหาปุ๋ยคุณภาพดีที่มีราคาที่ต่ำลงตามค่าวิเคราะห์ดิน ซึ่งตรงนี้เป็นหัวใจหลักของการลดต้นทุนการผลิตในการผลิตทางการเกษตรเลยครับ เพราะว่าถ้าเกษตรกรมีความเข้าใจ มีการนำดินมาตรวจวิเคราะห์หาปริมาณธาตุอาหารในดินแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะจัดการปุ๋ยในราคาที่ถูกลงได้ เพราะต้นทุนการผลิตแบบสั่งตัดเนี่ยก็คือการตัดปุ๋ยให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ดินนั้นๆที่จะปลูกพืชนั้นๆ แล้วมันมีธาตุอาหารอยู่ในดินเท่าไหร่แล้วควรจะเติมเท่าไหร่ที่จะเหมาะสำหรับการผลิตพืชที่เกษตรกรต้องการเนี่ยก็ทำให้ต้นทุนถูกลง อันนี้ก็เป็นหัวใจหลัก และได้ขยายผลไปสู่โครงการพัฒนาธุรกิจบริการดินและปุ๋ยเพื่อชุมชน หรือว่าโครงการ One Stop Service ที่ได้ดำเนินการใน หกสิบสาม จังหวัด สามร้อยเก้าสิบสี่ แห่งนะครับ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนหรือสดปช จึงเป็นกลไกสำคัญนะครับใน การขยายผลทั้งในเรื่องของความรู้การจัดการดินการใช้ปุ๋ยที่ถูกต้องในเรื่องของให้เกิดการยอมรับในการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน และก็ปุ๋ยสั่งตัดทำให้เกษตรกรสมาชิกในชุมชนได้ใช้ปุ๋ยที่มีคุณภาพที่มีราคาที่เหมาะสมต้นทุนการผลิตลดลง แล้วก็สามารถจัดการผลผลิตให้มีคุณภาพที่ดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าต้นพืชมีความแข็งแรงเนี่ยก็มีความทนทานต่อการทำลายของโรคและแมลง อันนี้เป็นหัวใจหลักที่สำคัญเลย นี่คือหน้าที่ภารกิจหลักของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนหรือสดปช ที่กรมส่งเสริมการเกษตรผลักดันให้เกิดขึ้นเป็นศูนย์หลัก แปดร้อยแปดสิบสอง แห่งใน แปดร้อยแปดสิบสอง อำเภอ และมีการกระจายผลไปสู่ในแปลงใหญ่ไปสู่ในกลุ่มผลิตเกษตรกรไปสู่ในหมู่บ้าน ไปสู่กลุ่มอาชีพต่างๆ ที่เราได้ส่งเสริมก็จะมีศูนย์ดินปุ๋ยชุมชนที่เป็นสาขาที่แยกย่อยออกไป เพื่อให้ครอบคลุมพื้นที่ทางการเกษตรของประเทศไทยมากยิ่งขึ้นครับ
สัปดาห์หน้าไปติดตามเรื่องราวดีๆกับเกษตร ห้าจุดศูนย์ กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกกันต่อค่ะ
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก